สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้เราสิมาให้อาหารไอ้ โครงบด <coughs> โครงบดไอ้ไก่เนี่ยให้ปลาที่เราตุ้มไว้อะพี่น้องเนี่ย อันเราลากขึ้นมาล่ะพี่น้องลากขึ้นมาแล้วบัดนี้ เขาบอกว่าพอเลี้ยงได้บ่อหนึ่งอะล่ะก็เลยปล่อยลงพี่น้องแต่บ่ได้นับจำนวนโตดอก เนี่ย เขาว่าพอเลี้ยงอยู่ เขาว่าพอเลี้ยงได้บ่อหนึ่งอยู่ว่าซั่น ลุงสอนแล้วว่าเออบ่ต้องนับบ่ต้องนับ ปล่อยขึ้นบ่อแม่มันเลยว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยปล่อยลงเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย จ้ะนี่ก็สิมาให้ โครงบด โครงบด เทื่อแรก เทื่อแรกของปลาบัดนี้สิกินโครงบด ตักน้ำก็ตักบ่ได้เด้บัดเนี่ย แอบ เอาที่กระบวยมาให้หน่อย ตักน้ำใส่ให้หน่อยใส่ถังไว้ให้หน่อย นี่พี่น้อง เนี่ย เอาสิลองให้โค้งมือแรกเคาะก็เริ่มมาเหมิดแล้วล่ะ แหนนี่แหนเต็มเลยเดี๋ยวมันไก่กับไอ้นั่นมันก็ตายหมดหรอก จ้ะ นี่เราลองให้เบิ่ง20 โลก่อน มือแรกคาบแรก นี่จ้ะมันก็สิหมาจั่งซี้ นี่ตักน้ำ เนี่ย ตักน้ำมันก็สิหมาเขาก็ตักน้ำบ่ได้เนี่ย นี่มาเบิ่งกันพี่น้องมันสิกินแบบใด เพราะมื้อแรกครั้งแรกเขาสิให้เอาน้ำใส่หลายๆเนาะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ เราเอาน้ำ คนน้ำหลายๆเนี่ย ตกใจ นี่จ้ะ น้ำใส่ จ้ะ ยังบ่มาหมด ตกใจเป็นตกใจ เที่ยแรกค่ะ เที่ยแรกของ นี่จ้ะ เพราะปลามันบางปลามันบางมันก็โตใหญ่ไว้พี่น้อง จ้ะปลาน้อยเขาก็น้ำใส่หลายๆพี่น้องเนี่ย มันก็คนจั่งซี้แหละเนี่ย เขาเอาเป็นก้อนให้บ่ทันได้ นี่จ้ะ น้ำเติมหลายๆเนี่ย ครั้งแรกของปลาบ่อนี้กินโครง ตกใจ มืดลงอาบน้ำ ร้อน โอ้ย ปลาตอดเองนะมืด ขึ้นมาแล้ว นี่จ้ะ ให้กินโค้งเทื่อแรก บ่เคยกินโค้งเนาะ มันก็สิดีดปั๊บปั๊บ บ่มาก็มี